สวัสดีครับ วันนี้นักล่าเจียงฮายครับ วันนี้ผมปามาใส่สาวน้อยตกน้ำครับ ว่าดักกบ ห้องนี้มันมีน้ำนะครับ ห้องอื่นมันมีน้ำ ผมโละพอกับมาปะห้องนี้มันมีน้ำพอดี ลองเอาสาวน้อยมาใส่พอครับกำไรว่าจะมาโละใส่หนู ฝนตกครับ ตกขนาดเลย เดี๋ยวก็มืดมากมั้งนะครับ ถ้าฝนตกมันอัน หนูมันมาใครออกครับ ผมก็ว่าลองเอาสาวน้อยตกน้ำมาใส่พอ มันแน่กบอาจจะมีอยู่มาโหครับ ผมมาโหจะได้ตัวกันนะครับ เนี่ยมันเนี่ยเหยื่อก็เป็น ปูครับ ผมเอาปูมาตำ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 ให้มันเหลวๆแล้วมาใส่ครับ ตะบนกับ แผงมันเลื่อมๆหน่อย ลองพอแล้วครับว่าหน้านี่มันจะกบมันจะมีอยู่ก่อนเนาะ ร่วนด้วยกันครับ ครับผมก็เดินใส่มันเรื่อยๆการใส่ก็ประมาณเนี้ยครับ เอาขี้ดินปุ๊กปุ๊กตั้งข้างมาเหี่ย เอาเหยื่อไว้ตรงบนเนี่ยตรงบนก็ เอาลูบๆมันเป็นคิปเปอร์มันสาบคิปเปอร์ใหม่ๆครับ นี่กับกันน้ำ เออกันมด มันให้มันเข้าหานี่ครับ ปลา ปลาในห้องเมือง น้าแต่นี่เปิดเกลียวหมดแล้วครับมีน้ำแล้วตรงบนนะ แต่น้ำนี่มันมีอยู่ผมก็ลองเอามาใส่พอการใส่ก็ประมาณเนี้ยนี่เตอะ ใส่ในใส่ในห้องเมืองหมดนะครับ โอเคครับ ครับ ปะสะ ที่เปิดซูปแล้วครับ หน้ามันค่อน อยู่นี่ครับ ผมก็ใส่ดักไว้สามหลัง ปุ่นหลังปุ่นหลังเพศหลัง เนี่ยใส่ประมาณเนี่ยครับ บ่ฮู้ว่าจะมีตัวกันเนอะต้องรอลุ้นด้วยกัน มันมันเด่นครับมันเป่ง เพราะว่าถ้าใครมาป้าของผมก็ เดี๋ยวของผมเนอะ <laughs> มันเป่งครับที่ถนนเลยครับนี่นะ กการใส่กับประมาณเนี้ยครับเดี๋ยวผมจะทายพอตึกมาเนาะการใส่เนาะ เป็นรอรุ่นด้วยกันครับ มันผมมาเจ้าว่าจะได้ตัวก็ ถ้าได้ตัวก็จะเอาลงพออยู่ครับคลิปนี้นะถ้าไม่ได้ตัวก็ บ่ได้เอาลงนะครับ พากันผูกครับ ครับถ่ายผมบรรยากาศกับ หมายมันงามลำไปครับ ไม่ใช่งามหมายกบนะ มันเป็นช่องแล้วก็เป็นอุโมงค์ไปนะครับ รวมเป็นน้ำตรงบนเป็นปลาครับ เป็นอุโมงค์หลอดไปเลยครับ ลองใส่ปะครับรักไว้สองหลัง หนึ่งหลังสองหลังปุ่นแล้วก็ปุ่นหลัง งามขนาดครับเป็นอุโมงค์ไปเลย นะครับ โอเคครับเป็นรุ่นตะกันผมมาเจ้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ้าเจ้าครับ เจ้านี่หมอกลงขนาดนักเลยครับเนาะ เอออันนี้หกโมงครึ่งนะครับ ย่ำหันอย่างเลยมืดตึ๊บเลยครับเนาะ ถ้าแบบใจไฟนี่ มาหาเนี้ยครับ เจ้านี่ผมปามาใจ สาวน้อยตรงน้ำครับ หรือว่า ดักกบครับเดี๋ยวเขาดักกบไปแต่ว่า อันนี้เป็นหมายในสระครับสระที่น้ำมันแห้งที่เป็นสูบแล้วครับ ผมว่าน่าจะมีตัวนะ หันห้อยตีนมันอยู่ครับตัวมันแรง เฮ้ยหันเหยื่อหาย หน้ารุ่น หน้ารุ่นครับ ถ้าเหยื่อหายจะนี่นะ นี่ หน้ารุ่นหน้ารุ่น อ่านมีตัวครับ มีตัวมีตัว นี่แล้วครับ นี่แล้ว กระดบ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 อยู่ในนี้ครับ ใส่ปอใหญ่แต่ได้ครับ งามๆอยู่ พุ่นทำหลัง ซ้ายนี่ใส่ไว้สามหลังครับ เดี๋ยวไปเจอด้วยกัน เดี๋ยวผมขอเก็บนี่กั้มมันจะโดดออกครับ ครับ ใจมันเรื่อยๆครับสาวน้อยตกน้ำ ประมาณแล้วครับได้ตัวเดียวในซ่านะ นี่รุ่นพอแล้ว นี่ก็มีเป่าหมด ประมาณแล้ว หมดหมดฤดูแต่ก็ แต่มันอดใจบ่ได้เนาะมันหันหมายมันงามเนาะผมก็ลองมาใส่พออิ่มได้ ปุ่นทำสองหลัง หลังได้แต้มเดียวอยู่ครับ เออนี่ก็ไปได้ เนี่ยถ้าใส่อย่างอื่นมันก็บ่ได้ครับ ต้อง ฤดูการใส่หนูเยอะมันเดี๋ยวนี้นะ แต่ผมกลัว เขาจะก่ายนะครับก็เลย ว่าลองเปลี่ยน การหาพอ มันก็ใจฤดูของมันเนาะมันก็ไม่ได้ นี่ครับ นี่หลังสุดท้ายละ โอเคกะ ได้ครับ หมดฤดูแต่ เข้าหนาวละไม่ได้ละ <laughs> มันหันไม้งามๆมันก็อดไม่ได้เหมือนกันนะ ลองมาใส่พอ มันเหมือนใจฤดูมันก็ตึงมาได้แต่ครับ มันจะกบมันจะ เริ่มจำศีลละ เข้าปอดแล้วครับ โอเคครับ ไปสรุปผลงานด้วยกันข้างบนมันอะ ขึ้นไปกัน ครับสรุปผลงานเจ้านี่สาวน้อยตกน้ำ บ่อหมานเลยครับ <laughs> สิบกว่าหลัง ได้ตัวเดียว กบน้อยตัวเดียว ตัวนี้หอยปล่อยอะครับ <laughs> มันได้มันพอกินเนาะ มันพอกินเขาต้องปล่อยครับให้มันใหญ่ ปล่อยละ เอาปล่อยจะไปตรงไหนไป ครับคลิปนี้ปล่อยละ ปล่อยไปไปเลย นั่นละสวัสดีอยู่คนเดียวเด้อ ตัวเอาลงของเหมืองพุ่นนะครับ เดี๋ยวเขานกก็อย่างก็จะมาหันใส่ อ๋อ ปล่อยมันไป ไปไปละ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องนักล่าเจียงไฮ้ การหาอยู่หากิน บางวันก็ได้บางวันก็บ่ได้นะครับเนาะ ตามธรรมดาครับหากินแบบธรรมชาติ สำ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเนี้ยครับ อย่าลืมกด ติดตามผมด้วยนะครับ อันวันนี้ นักล่าเจียงไฮ้ผมขอสวัสดีครับ